อะไรอะ นครปฐมที่ไม่ตกครับ ที่บ้านไม่ตก โอ้ย ยังไงก็เดี๋ยว <coughs> ไปฝากติดตามกันด้วยนะทุกคน อาจจะเห็นในไลฟ์ผมหรือว่าไลฟ์น้องหญิงอะไรอย่างเงี้ย อาจจะได้เห็น นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับในวันที่12ถึง15นะครับ16เราก็มีงานเหมือนเดิมที่บ้านบารมี นะครับ ไปรับเชิญเฉยๆนะทุกคน ไม่ได้ไปนี่ไปช่วยเขาเฉยๆไม่ได้ไปเล่น อะไรแบบ จริงๆจังๆก็คือไปช่วยเขา ช่วย เหมือนกับว่าเป็นงานวัดทับกระดานนะแล้ว ทางวัดเขามีงบไม่มากอะไรเงี้ยรับคืนละหมื่นอย่างเงี้ย ปู่เขาก็ไม่มีอัตราค่าตัว มากนักที่จะจ้างเราไปจ้างผมกับน้องหญิงไปเล่นอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกว่า เดี๋ยวผมไปช่วยปู่ก็บอกกูไม่มีค่าตัวให้มึงแล้วบอกเดี๋ยวผมไปช่วย <coughs> เดี๋ยวผมไปช่วย ไม่ต้องคิดมากว่าง5 วันครับ ไม่ต้องคิดมากเพราะว่า ปู่ ทำไมนั่งท่านี้มันเหมือนอะไรอะ หนาว หนาวอะ ผมเป็นคนที่ขี้ร้อนแล้วก็ขี้หนาวนะ ทั้งขี้ร้อนและขี้หนาวเลย อังคารนี้เอ้ยจริงป่ะ อ๋อนั่งกอดเข่านี่คือต้องเป็นทุกข์ใช่ไหมครับ ผมไม่รู้เลย ใช่ป่ะมันต้องเป็นทุกข์ใช่ป่ะ ผมไม่ทราบ <laughs> ผมนั่งกอดเข่าผมต้องเป็นทุกข์ใช่ไหม อ๋อโบราณว่าไว้ โบราณกี่ปีครับ ผมไม่ได้เป็นทุกข์แต่ผมนั่งกอดเข่าไม่ได้ถ้าหากว่าผมนั่งกอดเข่าผมต้องเป็นทุกข์ใช่ป่ะ อ๋อคนอมทุกข์ไม่ให้นั่งอ๋อโอเคงั้นผมไม่ทุกข์ผมนั่งได้ ห้ามนั่งน้องโยนโอ้ยทุกคน ผมว่านะชีวิตมันจะวุ่นวายเพราะเชื่อคำโบราณมากมายนั่นแหละ เอาจริงๆป่ะ ชีวิตผมเนี่ยฝืนโบราณมาทั้งชีวิตเลยผมพูดตรงๆผมไม่ได้ว่าลบหลู่นะแต่ผมฝืนโบราณมาทั้งชีวิตผมก็ยังมีชีวิตได้จนถึงทุกวันนี้มันก็ไม่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตผม ชีวิตจะดีหรือชีวิตจะ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับโบราณเลย คนโบราณตอนนี้ไปไหนนะ เขาก็เสียชีวิตไปหมดแล้ว เพราะฉะนั้นคนเรามันก็ตายแล้วทุกคนแหละ อย่าไปถือ อย่าไปทำชีวิตให้มันวุ่นวายไปมากกว่านี้เลยทุกคน เท่าที่ชีวิตมันก็วุ่นวายมากพอแล้วใช่ปะ ผมเป็นคนที่เชื่อในความจริงนะ ไม่ใช่ว่าไม่เชื่อโบราณนะ ก็ฟังไว้ แต่ว่าอะไรที่มันขัดกับความจริงอะผมก็ไม่เชื่อ ผมก็ไม่